โอ้ มีน้ำตกสี่ชั้นเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พามาชมถ้ำนาคีนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปครับ บรรยากาศที่นี่ร่มร่มรื่นดีมากครับผม ถ้ำนาคีนี้จะตั้งอยู่บริเวณภูลังกานะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าถ้ำนาคีแล้วนะครับผม
บ่บอกบ่ได้ว่า ถ้าเป็นดองงามก็รับเท่าไหร่ ร่างสิไปลง แน่นอน มาจากวัด โอ้เอาขึ้นมาแล้วบ่มีห้อยตีนเลยเสียดายเด้อ
ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกระบอกยักษ์นะครับผม สูงมากครับ ก็เดินมาได้สักพักแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกไกลไหมครับถ้ำนาคีถ้าใครอยากจะมาศึกษาธรรมชาตินะครับ มาได้เลยครับผม ที่น้ำตกแก่งโพครับผม ระยะทางในการเดินก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตร กับอีกห้าสิบเมตรครับผม ถ้ำนาคีที่เราจะไปนี้จะอยู่บริเวณ เขตอุทยานภูลังกานะครับผมซึ่งภูลังกานี้จะครอบคลุมอยู่สองจังหวัดครับผม จะมีนครพนมกับบึงกาฬนะครับ ธรรมชาติก็ร่มเย็นครับผม เส้นทางก็ยังเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เหนื่อยแล้วครับผม หอบแล้ว ตอนนี้ถ้ำนาคาก็ยังเห็นแต่ป้ายนะครับผม ก็ต้องขึ้นไปอีกครับผม เรามาถึงจุด เอ้ย ไม่ จุดนี้คือน้ำตกผาสวรรค์นะครับผม ถ้าช่วงน้ำเยอะๆมันจะสวยกว่านี้ครับ ถ้ำนาคีเนี่ยน่าจะใช้เวลา ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับผม ต้องเดินประมาณ ต้องเดินไปอีกประมาณเอ่อ หนึ่งกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรครับ เส้นทาง ถ้ำนาคีที่เราจะไปนี่นะครับมันจะเป็นเส้นทางมันจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติของภูลังกานะครับ ไปชมกันต่อครับ ตอนนี้ทางขึ้นชันมากครับผม โอ้
อันนี้เป็นน้ำตกผาสวรรค์
ย่างตามมาอีกก็ได้
ปุ๊บ
ทางชันมากครับ ตรงนี้ก็ จะเขียนว่าหัวนาคีนะครับ ตรงไหนน้องหัวนาคีนี่ ตรงไหนเนาะอันนี้หรือเปล่าครับหัวนาคี
อันนี้หรือเปล่า หรืออันไหน
หรือหรือว่าข้างบนครับ
ใครเคยวางแบบนี้
ถึงถ้ำนาคีนะครับ เดี๋ยวจะพา เข้าไปข้างในครับว่ามีอะไรต่อไหม โอ้ จะเป็นบันไดขึ้นครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นก่อนนะครับผมจะปิดไว้ก่อน
ไม่ต้องมองลงไปข้างล่างนะครับ มองบันไดทีละขั้นทีละขั้น ขอแค่มือเราเกาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของถ้ำนาคีนะครับ ส่วนนี้จะเป็นข้างในของถ้ำนาคีนะครับ เข้ามาข้างในก็จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับ เดินต่อครับ เดินต่ออีกนิดนึงนะครับ เรียกว่าจุดนี้จะเป็นจุดไป ดูลำตัวของ ถ้ำนาคีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุด ลำตัวของ นาคีแล้วนะครับ จะดูเหมือน ก้อนหินคดเคี้ยวอยู่นะครับ